น้องต้าเหนิงติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E ไข้สูงค่าตับพุ่ง มีน้ำในปอดทั้งสองข้าง ใครไม่ชอบล้างมือก่อนกินต้องระวังเลยค่ะ
เพราะว่าตับอักเสบค่ะ ตับอักเสบแล้วก็มีน้ำในปอดตื่นเช้ามาก็คือสแกนหมดเลยค่ะ แล้วก็ฉีดสีตรวจเลือดทุกอย่าง พออาทิตย์ที่สองอะหมอเจอแล้วว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ E
เชื้อไวรัสตับอักเสบ E คือเชื้อที่ทำให้ตับอักเสบเฉียบพลัน เกิดจากการกินน้ำหรืออาหารที่ปนเปื้อนเชื้อจากอุจจาระ หรือไม่ล้างมือก่อนกิน เชื้อเลยเข้าสู่ร่างกายค่ะ
หนูกินอะสะอาดมากเลย
เป็นคน คือเป็นคนติดเช็ดมืออะเหมือนเป็นคนติดเช็ดมือติดล้างมือ
เดินติดเช็ดมือติดเช็ดของติดล้างมือ ก็เลยทำให้แบบหนูอาจจะไม่มีภูมิ
มักมีอาการไข้สูงหนาวสั่นอ่อนเพลียคลื่นไส้ปวดใต้ชายโครงขวา
เป็นไข้แล้วก็ตัวสั่นมากเลย แล้วก็หนาวแต่ว่าหนาวแต่ก็เหงื่อออกด้วย
แต่น้องต้าเหนิงอาการหนักกว่าปกติค่ะ เพราะมีค่าตับสูงและมีน้ำในปอดทั้งสองข้าง
มีน้ำในปอดสองข้างพันสามกว่าๆเกือบพันสี่ค่าคนปกติจะอยู่ประมาณสิบยี่สิบสามสิบไม่เกินสี่สิบ
ซึ่งเกิดจากการที่ตับมันอักเสบรุนแรงจนโปรตีนในเลือดต่ำ น้ำในเลือดเนี่ยเลยไหลออกมาคั่งในปอดค่ะ